วันนี้นี่เขาบอกว่า สี่สิบหก เซลเซียส เหมือนอยู่ในนรกอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคือวันที่ สิบสี่ ของทริปแล้วนะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เซโดนาแล้วเราก็อยู่กันที่ตลาดเล็กๆ ชื่อว่า ชื่อว่า
ทาคิวพาเค
อ่านสิ ทาเกปะเกะ ใช่ไหม ตอนนี้เรามาอยู่ในตลาดแล้วนะคะ บรรยากาศดีมาก มีเพลงด้วย ตลาดแถวนี้นะคะ ก็เป็นที่ขายของของ local แบบว่าศิลปินท้องถิ่นอย่างเงี้ย ของก็น่ารักน่ารักมากเลย มันแบบว่าไม่ใช่ของแบบขายทั่วไปอ่ะ สามารถหาได้ที่นี่ที่เดียว เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบงาน art งานกระจุ้มกระจิ้มจิมมี่จิมมี่อย่างเงี้ยนะ มาที่นี่เจอของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ ได้แล้ว ornament ทุกคน มาไม่ถึงห้านาที เสียเงินแล้วค่ะ ตอนนี้นี่ สี่สิบสอง องศาทุกคน บอกแล้วร้อนกว่าไทยคืออเมริกาค่ะ แต่โชคดีว่าตอนนี้เนี่ย เราอยู่ในที่ร่มแล้วเราก็ช็อปบ่อยๆ ทุกคนช็อปบ่อยๆ เข้าห้องแอร์มันจะได้ไม่ร้อน ที่อาริโซนาเนี่ยดังเรื่องหินมาก ที่นี่หินเยอะ ใครที่เรียนด้านหินมาหรือว่าชอบหินอย่างเงี้ยน่าจะชอบที่เซโดนามาก ที่เนี่ยเขาจะขายของ art art บางทีราคาก็แตะไม่ถึงเหมือนกัน บางร้านนี่คือราคาแตะถึงนะ แต่บางร้านนี่ก็สูงลิบลิ่วเหมือนกัน ตอนนี้เหมือนอยู่สเปนเลยอะบรรยากาศความร้อน การตกแต่ง นี่มีพระแม่มารี แล้วก็ตรงนี้มีน้ำตกเล็กๆ โอ้เรืองแสงด้วยนะ
นี่อันนี้อันนี้
เออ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 อันนี้อันนี้อ่ะ โอ้โห เขาบอกว่าเทียนเนี่ยต้องจุดครั้งละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เพราะว่าถ้าจุดครั้งละหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ไอ้กรอบเทียนข้างนอกตรงเนี้ยมันจะไม่ละลาย มันจะละลายเฉพาะตัวข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจุดแค่ครั้งละหนึ่งชั่วโมงนะ จุดหมด แล้วอะเราก็
So you see how these burn into a candle?
สามารถเก็บกรอบเอาไว้ได้ด้วย
No. So if you time your burns to an hour, you're well
เฮ้ย ดี มี เรืองแสง อะไรอย่างนี้ด้วย
out.
น่ารักมาก เลยอะ
After your fifth burn, you have that
พี่ชอบสีเหลืองส้มแดงนะ อะไรร้อนๆเนี่ยชอบ แต่อากาศร้อนไม่ชอบนะโอ้อันนี้ น่ารักมาก
Pink and green with the swirlies? Yes.
มีแบบรูปแคคตัส
So this is
มันก้อนละเท่าไหร่
ก็ละเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปถามดีกว่า How much is the candle?
Uh, the round ones are all twenty-nine dollars or four for a hundred.
Twenty-nine. Oh, okay.
The center wax is just really crystal clear, so it pushes the light through the layers. Nothing will be scented just because some people wouldn't purchase the candle if it smelled like grapes. But you can always add your own uh, essential oils when it's burning if you wanted to, or find scented tea lights that'll fit down inside.
Yeah. Yeah. Wow. Wow, that's very pretty.
Thank you.
อ่ะเราช็อปเสร็จแล้ววันนี้พีชก็ได้ของไปสามอย่างนะ ได้ ornament สองอัน แล้วก็ได้อะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอีกอันหนึ่งเป็นแบบเซรามิกนะ พีชชอบเซรามิก pottery อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปช็อปกันต่อวันนี้เป็นวันช็อปนะทุกคน
โอ้โหร้อน
ไปไป
ร้อนมาก
ร้อนโอ้ร้อนมากขออยู่ข้างนอกก่อน อะไรจะขนาดนี้
เมื่อกี้ลืมเปิดหน้าต่างทิ้งไว้อะ
ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนนี้ร้อนขนาดไหน น้องคิม
สี่สิบสามองศาร้อนจริงๆ
สี่สิบสามองศา
Oh my god
โอ้ my god ร้อนมากแต่ละงั้นเราก็ไปช็อปกันต่อนะ
ไปอยู่ที่เย็น
ไหนๆก็ร้อนแล้วก็เอาให้มันร้อนสุดๆไปเลยไปตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เขาเรียกว่า Uptown Sedona นะ สี่สิบสาม องศา ลมพัดมานี่รู้สึกถึงเลขสี่กับสามเตะหน้าเลยทีเดียว อันนี้นะคะก็เป็นสถานที่ช้อปปิ้งอีกอันหนึ่งมีทุกอย่างนะตรงนี้ เข้าไปแล้วเข้าร้าน โอ้มีฮาลาพิโญ มีเยลลี่ตะบองเพชร นี่อันนี้ก็เยลลี่ตะบองเพชรเหมือนกัน ตรง Uptown นี่เหมือนมาอยู่สยามเลยทุกคน น่าเกลียดจังเลยอะ ไหนลองอันนี้สิ โอ้โห โลกเป็นสีแดงมาก งู อู้นี่ ขายหัวด้วยนะ อันนี้หัวของ หมาป่า หัวของโคโยตหัวของแรคคูน หัวของบีเวอร์ โอ้โห กลิ่นแบบสุดยอดมาก อันนี้นะทุกคนราคา เจ็ดพัน ดอลลาร์ โอ้โห มี ขนนกหลายแบบมาก โอ้ อันนี้หนังสัตว์ หนังเอลค์ <gasps> มีกระดูกงูก็มีนะทุกคน อยากให้มาอยู่ที่นี่ด้วยมากเลย เพราะตอนนี้คือได้กลิ่นแบบกลิ่นหนัง กลิ่นสัตว์ กลิ่นสาบ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ้ายตัวอะไร มันคืออะไรทุกคน อ่านก่อน อ่าน อ่าน <gasps> large ไบซัน อะไรไบซันวะ อะไรของไบซันดีกว่า มันคืออะไร มันคืออะไร สกอร์ทัมแปลว่าอะไรนะน้องขีมไหนเอามาให้ดูหน่อย ถุงอะไรนะ ถุงไข่ ถุงไข่ไบซันทุกคน เมื่อกี้เราก็มาใกล้หน้ามากเลย ขนเยอะเชียว เขาเอาไปทำอะไรหรอถุงไบซัน ตะกี้พี่ไปถามเจ้าของร้านมา เขาบอกว่าไอ้ถุงอัณฑะไบซันอันนั้นน่ะ เขาเอาไปแช่น้ำ แล้วพอแช่น้ำเสร็จ ก็ใส่กระป๋องเบียร์ลงไป พอแบบไอ้หนังมันแห้งปุ๊บ มันก็จะเป็นรูปกระป๋องเบียร์ เป็นที่ใส่เบียร์ทุกคน ใครอยากได้ที่ใส่เบียร์ถุงอัณฑะไบซันมาที่นี่ค่ะ เซโดนา มีให้ท่านหลายรูปแบบมาก ในที่สุดวันนี้เราก็ช้อปปิ้งกันเสร็จนะคะ ก็ได้ของมามากมายนะ ใครที่จอดรถไว้เนี่ย คือว่าถ้าเอาไข่มาวาง ไข่ก็สุกอะเอาอย่างนี้ละกัน เพราะว่าเนี่ย ไปซื้อเยลลี่มา เยลลี่นะ เยลลี่ แต่ เยลลี่มีสภาพแบบนี้ <laughs> เยลลี่คือเยลลี่ละลายอะนี่เดี๋ยวดูเนี่ย เนี่ย เยลลี่ละลายค่ะ สี่สิบสาม องศาข้างนอก เยลลี่ละลายแบบ ร้อนมากเลยอะทุกคน อยากถึงแคลิฟอร์เนียแล้วอะ ทนร้อนไม่ได้แล้ว ร้อนเกิน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไม่ไปกินข้าวข้างนอก วันนี้โปรดิวเซอร์จะทำกับข้าวให้เรากินนะ ซึ่งเมนูที่โปรดิวเซอร์จะทำนี่อะไรนะ
อ่า
เรียกว่าอะไร
แซลมอนเวลลิงตัน
แซลมอนเวลลิงตันแก อยู่เซโดนาในทะเลทรายแดกแซลมอน <laughs> เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันดีกว่า ตรงนี้ก็คือ วิวจากที่พักเรานะคะ นี่เป็นหินแดงๆอยู่ข้างหลัง เซโดนาเนี่ยเขาก็จะดังเรื่องหินแดงนะ ถ้าใครอยากเห็นหินแดงๆ ให้มาที่เซโดนา คือมันก็แปลกตรงที่ว่าเราขับรถมาตั้งนาน เราไม่ค่อยเห็นหินแดง แล้วอยู่ดีๆมันก็แดงขึ้นมา แล้วหลังจากผ่านเซโดนาไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นภูเขาที่มีต้นไม้อยู่ข้างบนธรรมดาเลย มันจะสวยมากกว่านี้อีก ถ้ามันเย็นกว่านี้นิดนึง ตอนนี้คือร้อนมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอกลับเข้าห้องแอร์ก่อนละกัน ไปไปดูโปรดิวเซอร์ทำกับข้าวต่อ ถึงแล้วนะเคหสถาน ตอนนี้แจ๋วกำลัง หั่นหอมอยู่
ทำหน้าที่หั่นหอม
หอมก็ขาวขาว นี่นะ ตอนนี้โปรดิวเซอร์กำลัง อ่านอยู่ว่าทำไงดี เพราะว่านี่ puff pastry โปรดิวเซอร์เห็นโปรดิวเซอร์ถามว่านี่พัฟหรือกระดาษครับ หลังจากนั้นก็รวมหอมกับเนย
เราจะผัดหอมกันเนยก่อน
โปรดิวเซอร์ได้จัดจานจัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วนี่ นี่แซลมอนของเราในวันนี้นะ มี spinach ผักขมเนย
มันครีมชีสนะมันควรจะขาวอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ คือใส่ครีมชีสเข้าไป
ใช่
อืม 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 อร่อยนะทุกคน อร่อย อร่อย แอบกินอีกรอบ
ไม่ได้ทำนะคะทำกับ
ฝากปิดที่แยกกันที่แยกเป็นทาโก้แล้วนี้
อืม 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 วันนี้ไม่ได้กินข้าวด้วยทุกคน มัวแต่ช้อปปิ้ง ไม่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้นะเราก็มีนี่ ตรงไหนอะ นี่แซลมอน แล้วก็มี คีนัว กัวคาโมเล่ที่จะหมดแล้วใกล้หมดแล้ว
กว่า
แล้วก็ เชอร์รี่ น้องขิมบอกอู้เชอร์รี่ถูกจังเลยพี่ ถุงเนี่ย สี่ดอลเก้าสิบเก้าเองถูกถูก check out ออกมาทำไมสิบสองดอล สี่เก้าเก้าต่อปอนด์ค่ะต่อปอนด์
ไม่รู้ไม่อ่านอ่านไม่จบ
โปรดิวเซอร์ใส่แล้วครับแซลมอนอ่าโปรดิวเซอร์ก็จะเอา อันนี้ใส่ลงไป ปลาแซลมอนห่อหนังสือพิมพ์ อันนี้ไข่นะครับโปรดิวเซอร์ก็จะทำการพับ ห่มผ้าห่มให้แซลมอนนะคะ นี่รายการ Master Chef นะ อ้าว แตกตาย พับ pastry หรือว่าปอเปี๊ยะทอดนี่
ผมหนังสือ
อ๋อโห
ลองดู
เออ
หนังสือพิมพ์ชัด
นี่นะคะ หนังสือพิมพ์ไส้แซลมอนทอดกรอบได้มาแล้วนะคะ ครอบครัวแซลมอนพัฟ คราวนี้เราก็จะเอาเข้าเตาอบ เข้าอบเลย บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ อีตั้งเวลา แปะ
ๆของร้อน
ออกมาแล้ว วิ น้ำเปล่านะคะ ไม่มีไวน์กินน้ำเปล่า มาม่าผัด มาม่าผัดไข่หมู แซลมอนผักขม อะไรนะอันเนี้ย วิลลิงตัน ใช่ไหม
พับปาก
พัฟปลาแซลมอน แล้วก็ไข่เจียว
ไข่เจียวหมูสับไข่เจียว
เออ มีสอง layer นะเธอ อ่า วิธีกินข้าวที่ถูกต้อง
เอา
อ่ะ
แล้วก็สลัด
แรงๆกว่านี้
ตากผ้า
<laughs> นี่นะคะ
ไวน์ขาว
ไวน์ชั้นดี ไวน์กูเต็มแก้วมากเลย อืม
ระวังเมานะ
<laughs> เมาเนสเล่ อืม โปรดิวเซอร์ต้อง dim light ให้นะคะ มื้อโรแมนติก <laughs> มาม่าผัด อืม อืม
เพราะอร่อยนะ
อร่อย
เฮ้ยอร่อยจริง
อันนี้ อันนี้มาม่าเม็กซิโกนะ
เฮ้ยอร่อยเมื่อกี้เมื่อกี้ทำกลิ่นไม่เห็นหอมเลยอะ
ใช่ไหมแต่มันอร่อยกำลังเผ็ดๆ
แต่ทำแล้วอร่อย
เออ มาม่ายี่ห้ออะไรนะทาพาติโออะไรสักอย่าง มาม่ายี่ห้อทาพาติโอ เป็นมาม่าเม็กซิกัน
อร่อยอร่อย
อืม อืม ผักขมเย็นนะ
ถึงกัน
มัวแต่ทำไข่เจียวกับมามาผักขมเย็นละชื่อเลย นี่ที่รอคอย อืม
ครับ
อืมเอาอันนี้ก่อน อืมครับ ใหญ่มาก โอเค ชนปลาปิ้ง
จัง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืมอร่อย
ทำไมเขาอร่อยแล้วยังร้อนอยู่เหรอ พร้อมหรือยังไข่เจียวค่ะทุกคน อืม คือบอกก่อนว่าไข่เจียวเนี่ยไม่มีน้ำมัน เราใช้เนย เราใช้กระทะที่ทำหลังจากเราใส่ครีมชีสเข้าไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้น ไข่เจียวเราจะมี กลิ่นครีมชีส ใส่หมูด้วย เอาให้คาว ไข่เจียวเนยครีมชีสหมู โอ้ยมันอร่อยอยู่นะ ตอนนี้เราก็กินข้าวเย็นกันเสร็จแล้วนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะไป hiking กันแต่เช้าเลย เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะร้อนเหมือนกัน เราก็เลยกะว่าเออตื่นสักตีห้า หลังจากนั้นเราก็จะขับรถไปที่ซานดิเอโก Good morning สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้กี่โมงคะครีมี่
ตีห้าห้าสิบเจ็ด
ตีห้าห้าสิบเจ็ดค่ะ แสงสว่างขนาดนี้ เราตื่นกันตั้งแต่ตีห้าแล้วเราก็ออกมาเดิน hike ตอนตีห้าห้าสิบ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะร้อนระหว่างวัน ใครที่จะมา hiking ที่เซโดนาคือแนะนำเลยว่า มาเช้า เพราะว่าระหว่างเช้ากับเย็นนะตอนเช้า จะอุณหภูมิต่ำกว่า จะ hiking ได้สบายกว่านะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Airport Mesa Loop Trail Loop Trail เนี่ยก็ประมาณสามไมล์ ไปค่ะ พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นเลยนี่ เห็นไหม ตอนนี้นี่ถ้าถามว่าร้อนไหม คำตอบคือก็ไม่ร้อนนะ อันนี้เหมือนประมาณเชียงใหม่ตอนกลางวันอะไรอย่างงี้ ตอนนี้นี่ก็ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งแบบเทียบกับเมื่อวานอะ เมื่อวานคือ สี่สิบสาม องศา เพราะฉะนั้นถ้าใครมา hike มา hike ตอนเช้ามันจะเหลือแค่สัก ยี่สิบหก องศา นี่แดดกำลังส่องพอดีเลยทุกคน เริ่มรู้สึกถึงความร้อนขึ้นมาแล้วนะ เทรลนี้นะหินเยอะมาก แล้วก็นอกจากต้องระวังหินแล้ว ก็ต้องระวังงูด้วยนะ แถวนี้ก็งูเยอะ และนอกจากจะระวังงูแล้วก็ต้องระวังตะบองเพชรด้วย ในที่สุดเราก็มาถึงบนสุดของ summit ของ Airport Mesa แล้วนะ ตอนนี้นี่ก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วเพราะว่าพระอาทิตย์มันก็ขึ้นมาแล้วมันก็ฉายแล้วเนาะ เซโดนาเนี่ยนะ มันมีสิ่งที่เรียกว่า vortex นั่นก็คือมันเป็นแหล่งพลังงานแหล่ง energy คือคนที่นี่เขาเชื่อว่ามันจะมีแบบหลุมพลังงานอยู่ เพราะฉะนั้นแถวนี้เนี่ยแต่ละ trail แต่ละ hike แต่ละภูเขาเนี่ยคนก็จะไป hike แต่เช้าไม่ก็ไปโยคะตามแหล่งพลังงานพวกนี้นะ เราก็เลยเห็นคนโยคะตรงหน้าผาโยคะตามจุดต่างๆ เพราะเขาคิดว่ามันเป็นแหล่ง energy เขาเชื่อว่ามีหลุมพลังงานจากที่อื่น แล้วมันก็ส่งตรงมาถึงที่นี่อย่างนี้นะ คนก็เลยชอบมานั่งเอาพลังงานกันตรงนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้รับพลังงาน ฉันรู้สึกว่าฉันถูกดูดพลังงานเพราะมันร้อนเหลือเกิน ข้างบนนี้นี่จะเห็น สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ เพราะฉะนั้นใครมาแนะนำ trail Airport Mesa นะ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกวิวหนึ่งซึ่งก็สวยมากเหมือนกัน แถวนี้นี่หินแดงแดง เดี๋ยวพี่กับขิมเนี่ยก็จะเดินขึ้นแล้ว แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมุ่งตรงไปที่ Joshua Tree National Park แล้วคืนนี้เราจะไปอยู่ที่ซานดิเอโกนะคะ ต้นตะบองเพชรอวบอ้วนมาก แล้วก็สูงมากด้วย ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในอาริโซนา เรากำลังจะขับรถข้าม state ไปที่แคลิฟอร์เนีย เดี๋ยวอีก ห้า ชั่วโมงเราจะไปถึง Joshua Tree National Park แล้วหลังจากนั้นเราก็จะขับรถเข้าซานดิเอโกกัน ตอนนี้ร้อนมากทุกคน วันนี้เนี่ยเขาบอกว่า สี่สิบหก เซลเซียส เหมือนอยู่ในนรกอีกแล้ว ทริปนี้นี่ดำแน่นอนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Joshua Tree National Park ที่ สิบสอง ของทริปนี้แล้วนะ จุดแรกที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าจุด Cholla Cactus Tree นะคะ อันนี้นะก็คือต้นตะบองเพชร มันน่ารักมากเลยคือแบบหนามเขาเยอะมากเลยเหมือนจะนุ่มนะ แต่ว่ามันแข็งมากเลยทุกคน แบบเจ็บอะตะกี้ไปโดนก็เจ็บ น้องตะบองเพชรนะ นี่ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน อ้าว โอ้โห เจ็บ ไปโดนน้องเขาเองความผิดพีชเองแหละ ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ร้อนมากเลยนะ คือเมื่อกลางวันตอนที่อยู่แอริโซนาเนี่ย มันร้อนถึง สี่สิบแปด องศาเซลเซียสเลยนะ คือร้อนแบบร้อนนรกอะทุกคน แต่ตอนนี้นี่ถือว่าโอเคไม่ได้ร้อนมาก คือตะกี้เนี่ยคือทะเลทรายแล้วก็มีต้นตะบองเพชรขึ้นมาเยอะๆๆๆตอนนี้เนี่ยคือเปลี่ยนเป็นหิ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 น เออ National Park นี่มันมีอะไรหลากหลายนะ ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนสังเกต หิน ว่ามันเหมือนว่ามีคนเอาหินมาวางทับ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 กันไว้หินพวกนี้ทำไมมันหน้าตาเป็นอย่างนี้นานมาแล้ว ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ใต้ดินนะทีนี้เนี่ยภูเขาไฟอีกแล้วค่ะ แมกมามันก็พุ่งปรึ๊ดขึ้นมานะ แล้วทีนี้พอแมกมาพุ่งปรึ๊ดขึ้นมาเนี่ย มันก็มาแทรกหินที่มีอยู่แล้วนะ พอแมกมามันเย็นปุ๊บมันก็แตกเป็นชิ้นเล็กๆ อ่า พอมันแตกเป็นชิ้นเล็กๆปุ๊บ ไอหินพวกนี้มันก็ยังอยู่ใต้ดินอยู่ หลังจากนั้นเนี่ยน้ำใต้ดินน่ะเซาะหินให้เป็นกลมๆ หลังจากนั้นเนี่ย ลมมันก็พัดดินข้างบนออก พอหลังจากลมพัดดินข้างบนออกหมดแล้วเนี่ย มันก็เลยโผล่มาเป็นหินแบบนี้ตะกี้ขิมกับพีทเนี่ย ขับรถมาแล้วก็บอกอุ๊ยเหมือนสวนนงนุชเลย ถ้าใครมา Joshua Tree National Park เนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า Joshua Tree เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็จะเห็น Joshua Tree เต็มไปทั้ง National Park เลยนะ ต้นนี้เนี่ยก็คือต้น Joshua Tree นะคะ นี่ถ้าเข้ามาใกล้ๆเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันแหลมแหลมทุกคนคือเหมือนเอาเป็นว่าเป็นหนามเลยล่ะ มันแข็งแล้วมันก็เจ็บมาก ต้น Joshua Tree เนี่ยนะ สูงมากที่สุดเขาบอกว่าประมาณ สี่สิบ feet Joshua Tree เนี่ยมีความสำคัญเพราะว่ามันเป็นที่อยู่ของสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Joshua Tree ที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือ Joshua Tree ที่ตายแล้ว สัตว์ก็ยังไปอยู่ในนั้นได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์นะ ใครมาที่ Joshua Tree National Park ก็อนุรักษ์ต้นไม้ด้วยอย่าไปหักเขาอย่าไปพยายามตัดเขาเอากลับบ้านอะไรอย่างนี้อย่านะ ใครมา National Park ก็ช่วยดูแล park ด้วยเราจะได้มีอย่างนี้ให้ลูกหลานได้ดูเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะทุกคนประมาณเกือบหนึ่งทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปขับรถไปซานดิเอโกเขาก็บอกว่าอีกประมาณ สาม ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะถึงที่โรงแรมสักประมาณสี่ทุ่มเพราะฉะนั้นต้องรีบขับรถไปซานดิเอโกแล้วค่ะ ก็ถ้าใครมาแคลิฟอร์เนียอย่าลืมนะ มา Joshua Tree National Park ทุกคน มันมีอะไรที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะมีอ่ะ คือเวลาดูในรูปเราก็จะเห็นแบบเออทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาถึงปุ๊บมันมีอะไรที่แปลกใหม่ ไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่มีที่ไหนอ่ะ ทั้งตะบองเพชร ทั้งหินรูปร่างแปลกๆ แล้วก็ต้นนี้ที่ที่อื่นก็หาไม่ค่อยมีอ่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับวิดีโอนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันกับคลิปหน้าซานดิเอโกค่ะ อย่าลืม บ๊ายบาย